สวัสดีค่ะ ข่าว SpecialNews ประจำวันนี้ วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ กองทัพเรือจัดตั้งจุดบริการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะ โดยปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ยังคงตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ ศูนย์บริการการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง จึงให้เหล่าทัพตั้งจุดอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน โดยกองทัพเรือได้กำหนดจุดบริการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่กรุงเทพฝั่งธนบุรีและก็ปริมณฑลจำนวน 8 จุดด้วยกันค่ะ โดยจุดที่ 1 นะคะก็คือ หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือพื้นที่วังทักอุทยาน 2 บริเวณหน้าวัดกัลยาณมิตร 3 บริเวณแยกบรมราชชนนี แยก 35 โบ 4 บริเวณแยกตลิ่งชัน 5 บริเวณหน้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือถนนพุทธมณฑลสาย 3 6 บริเวณแยกราชพฤกษ์ตัดถนนพานก พุทธมณฑลสาย 4 7 บริเวณแยกพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ 8 บริเวณแยกพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับจุดบริการช่วยเหลือประชาชนจะให้บริการประสานงานขั้นต้นกับเครือข่ายสถานพยาบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการชุมชนค่ะ จะมีการจัดชุดสายตรวจและชุดเดินเท้าเข้าชุมชน เพื่อสอบถามข้อมูลที่ต้องการความช่วยเหลือของประชาชน รวมทั้งจัดสิ่งของหรือเครื่องอุปโภคบริโภคตามความจำเป็น ซึ่งประชาชนสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ณจุดบริการช่วยเหลือประชาชน หรือจุดสายตรวจ และชุดเดินเท้าเข้าชุมชนได้ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะนินย่ายืนอยู่ที่จุดบริการประชาชนนะคะ ที่บริเวณ แยกบรมราชชนนีนะคะ หรือว่าแยก 35 โบ ด้านหลังนินย่านี้นะคะ ก็จะมีการแจกน้ำดื่ม มีการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็มีการแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่เข้ามาที่จุดบริการนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรือเอกวิทยาขุนทรง รองผู้กองร้อยเสาที่ 4 กองพันสทหารเรือที่ 1 กรมสทหารเรือครับ เป็นหัวหน้าชุดจุดช่วยเหลือประชาชนบริเวณแยก 35 โบครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะนิยาอยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าบรรยากาศในวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ พวกเรานะครับ จากกรมสทหารเรือเนี่ยได้ลงมาทางจุดตรวจนะครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะครับ ผ่านไปมาแล้วก็รับสิ่งของที่ทางกองทัพเรือนะครับ ได้มอบหมายให้กรมสทหารเรือเนี่ยนำมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนครับสำหรับจุดช่วยเหลือประชาชนบริเวณแยก35 โบเนี่ยนะครับ ผู้บัญชาก็มีแนวนโยบายนะครับ ให้ปฏิบัติก็คือทุกๆวงรอบ 3 ชั่วโมงนะครับ จุดตรวจจะจัดสายตรวจเดินเท้า 2 นายนะครับ ไปบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงในระยะทางประมาณ 3 กิโล
ค่ะ
นะครับ เข้ามาในชุมชนแล้วก็สอบถามพี่น้องประชาชนว่า มีความเดือดร้อนอย่างไรต้องการ ความช่วยเหลือแบบไหนนะครับ เจ้าที่ของเราก็จะรับ นำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยนำมาเป็นรวบรวมนำมารวบรวมแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้บัญชาเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือในโอกาสต่อไปครับ
โอเคค่ะได้ค่ะก็ในรอบต่อไปของเราก็จะมีช่วงรอบประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงครับ9 โมงเช้าเที่ยงวงรอบ3 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะ พิจารณาไปตามเส้นทางที่เรารับผิดชอบครับ
ค่ะก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปจุดไหนบ้างคะ
เราจะเดินไปจุดพาต้าครับ
ค่ะ
เพื่อจะไปถามพี่น้องประชาชนว่ามีความเดือดร้อนเรื่องโควิด -19 ยังไงครับ
อ๋อโอเคค่ะก็ปกติเราก็จะเลือกสายก็คือจะแยกไปในทุก3 ชั่วโมงก็จะแยกไปในแต่ละจุด
ครับผม ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดมาครับมีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
ขายเงียบลงอะค่ะ
แย่ค่ะ
แย่เลยครับ
อันนี้พี่พอขายของออนไลน์พี่มาส่งของออนไลน์ให้ลูกค้าเท่านั้นเอง
อืม
และร้านที่อยู่รอบห้างเขาก็ยังอนุญาตให้เปิดอยู่
ครับ
ขายได้เปิดได้ก็เหมือนกับไม่ได้เปิด
แล้ว ตั้งแต่มีโควิดมานี่รายได้ลดลงไหมครับ
ลดค่ะลดมาครึ่งหนึ่งอะ
จากเมื่อก่อนหลักหมื่น
ครับผม
หลักพันเดี๋ยวนี้หลักร้อย
หลักพันครับ ตอนนี้หลักร้อย
ต่อวัน
อืม